โอ้ยหิวเหรอลูก แล้วเมื่อกลางวันอันเปากินข้าวกับอะไรไป
กินไว้นิดเดียวมีแต่ผัก
มีแต่ฟัก ทำไมอ่ะ ฟักก็กินได้นี่อันเปาก็เคยกินฟักไม่ใช่หรอ
ผมก็กินนะที่โรงเรียน
แล้วมีแต่ฟักแล้วยังไงอีก
มีผัก
แล้วก็มีผัก แล้วมีไก่ไหม
ไก่ไม่มี
อ้าวไม่มีไก่
ใช่
แล้วมันเป็นข้าวกับอะไรครับ ต้มจืดฟักเหรอ
ใช่
แล้วมีผลไม้ไหม
มี
เป็นอะไร กินฝรั่ง
ใช่
แต่ไม่มีไก่
ใช่
มีหมูไหม
มี
ตกลงมีหมูมีไก่ไหมครับ
ก็มันอยู่ในข้าวไง
อ๋อ ไปอีกไหม
อะไรครับ
ไปอีกไหมโรงเรียน
ไป
ไปเหรอ
ครับ
ร้องไห้คิดถึงแม่ป่ะ แล้วมีเพื่อนในห้องร้องไห้ป่ะ
อืม
มีเหรอ แล้วอันเปาไปปลอบเพื่อนป่ะ
ปสิ
นี่อย่าเอามือไปบีบสิไปบอกเพื่อนว่าอะไรอ่ะ
เพื่อนอย่าร้องไห้นะ
เหรอ พูดจริงปะเนี่ย
จริง
เพื่อนชื่ออะไร
ถ้าเขาร้องไห้แล้วเขาจะพูดอะไรอ่ะ
อ้าว ก็แม่ถามว่าเพื่อนชื่ออะไร เคี้ยวเบาๆ